บอกว่าบอกเสียงออกบ่ออก
เป็นหยังคือมาหายรถแท้สิเบิ่งเองตัวหัวอิหยังมันก็บ่เด้งบ่ดึงบ่ดังอยู่นี่มา
มันมึงกินเบ็ดนะ หึ
ไอ้บีไอ้บีไว้ไหม
หน้าตา
มันบ่เห็นมันบ่เห็นเจ้าของ
ทุเรียนค่ะ
มันหนาบ้าน
หรอก
อ่ะ
คำกระดกมา
มันบ่เห็นเจ้าของหรอกทางนี้ต้องพูดถึงเห็นเจ้าของ
มาเด้อค่ะกินข้าวมื้อนี้
ขอบคุณ
ให้ลุงดากว่าจังกิน ตำบักหุ่งแซ่บๆสวัสดีค่ะบ่จักเลยอ่านบ่ออกภาษาญี่ปุ่นไผเรียนมาแหม
คนนี้ชื่อว่าคาสิวะ
น่ากินจังเลย
อุ้ยจักคอนนิจิวะอิหยังเนาะอันนี้ชื่อเขา
เวลาเขาทักทายเขาจะว่าจังไง
น่ากินจังเลยเพิ่นว่า
อ้าวบอกเจ้าคือจัก
เขาแปลบอก
อื
ไสนี่เด้
ม
อืมเข้าไปอ่ะ
น่ากินจังเลยฮันดีเขามีคำทั้งหลังอยู่
มันก็เข้าไปอ่ะ หรือเป็นซื้อส่องเขา
บ่แม่น ชื่อช่องค่ะ
ว่าเอา
สวัสดีค่ะคุณวิรุธพงษ์ได้หยังกินแหน่ หลายค่ะหลายมื้อนี้ผัดกะหล่ำผัดน้ำปลา ตำบักหุ่ง
ไม่ใช่เปรี้ยวหนาเนาะ
อ่า ผัดผักบุ้ง
เอออะไรอะยำไข่
ยำไข่ต้ม ผัดกุ้งใส่เห็ดเข็ม
บีหันมา หันมา หันให้มันตรงๆว่าว่าเขา
หันหันหน้าว่ามันหันข้างเขาเออมันบ่เห็น
อ๋อ
อุ๊ย ทุเรียนค่ะเอามาทั้งคุณ
ใส่มันซาลาเปาแล้วเลย
แมวหายก็หายก็กระดก
หน้าเพิ่นบ่น้อยคือน้องเพิ่นเดะเพิ่นหน้าไข่อยู่ผู้เดียวหน้าได้เฮา ทางบ้านฝนตกบ่ครับ ตกอยู่บ่เพิ่น
บ่
บ่ตก
ลมแรงบ่ อยู่พู้นลมบักแรงหนึ่ง
ลมแรง แห้ง มันต้นไม้สีหักมันคือใส่บ่
แม่ยับมาอีกก็ได้
มัน
อยู่ใส่เพิ่น
แม่ยับมาพี้
อยู่ใส่คนเดียว
ใบตกว่ามันแห้ง
อ๋อ
มื้อนี้ได้ลูกสาวหลายคนอะ สาวน้อยกับสาวใหญ่ เขามักว่าไอ้บีมกับไอ้บิวมันเป็นฝาแฝดกัน
บิม
อืม
อืม
มันจะซ้ำกัน เอิ้งตำบักหุ่งแซ่บบ่ บ่มีไผกินกับตำบักหุ่งอีกค่ะ ผักกฐินเราเบิดแล้วเนาะ
มันละบ่สู้รถ
หึ
รถอย่างหนึ่ง
เกือบเบิดเบิดอันนั้นก็เลยเบิดกระปุก
โอ้
<laughs> ขอนแก่นเทิงลมเทิง เทิงคนมานำกัน ฝน อยู่เมืองศรีเมืองใหม่กับ อัน อิหยังเกาะ ลมแรงแรงนึกว่าเต็นท์เขาตั้ง ตั้งไว้รอบหอประชุมยี่สิบเต็นท์ นึกว่าสิปลิว มื้ออื่นเป็นวัน Field Day เนาะ แม่นบ่ แม่นบ่ งานเขา
น่าจะม่วงเลย
บ่ได้เบิ่งคัก เขาเริ่มสัมภาษณ์เก้าโมง แต่ว่า
แม่นบ่ล่ะ
แม่นเราอ่านเอา แต่ว่าไอ้บีมันคนที่สองน่าจะ
น่าจะเริ่มเลย
ไปแต่เช้าเลย แปดโมงเขาน่าสิไล่เข้านั่งเรียงนะ บูก็สิได้ไปแต่เช้าคือกันมื้ออื่น ไปเป็นพิธีกรให้เขา งานของสำนักงานเกษตร ผู้ว่ามาเปิดงานมื้ออื่นนะ สวัสดีค่ะ ลูกอีสานคนอุดรกินข้าวกับหยังน้อค่ะ
เขาก็ทุเรียน
<laughs> แสดงว่าได้ปิดเสียงเรา อั่น ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บแม่ อั่น เราคือเว้าอยู่ผู้เดียว <laughs>
อืม
ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บฝีมือน้องบี <laughs> พ่อใหญ่นี่ก็สิว่าชูรสก็เบิดกระปุก
ชูรสเกือบเบิดกระปุก
ซื้อมาห้าบาทขายไปสามบาท
ชูรสมันบ่แม่นชูรสอิหยังล่ะเราบ่จักกูซื้อชูรสแนวใดมา มันแม่นอิอิโนโมโตะอยู่บ่
หึ
แบบหัวมันหรือแบบใด
ผัด ตำบักหุ่ง ยำไข่ต้ม กะหล่ำผัดน้ำปลา ฟังแต่เสียงยำเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ อ่า ผัดกุ้งใส่ เห็ดเข็มค่ะ แล้วก็ผัดผักบุ้ง
ยังไม่รู้
มาเฮ็ดคลิปอันอิหยังเกาะฟังเสียงเอาก็จะแสบไปงั้นครับเสียงหยำแซ่บแซ่บ
อืมกรุบกรับกรุบกรับ
เออพี่เห็นไหมให้อยู่บ่
เรื่อง
เอ เอส เอ็ม อาร์
อืม มันมีอยู่ข้างหลัง
เสียงเจ้าของนี่หยำแซ่บแซ่บกรอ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 บ
คือกล่องบ่อยู่ไส
เรื่องกล่อง ไว้ในกล่อง
มองหนูน่าจะไปแบบไหน ไปหามันเด้อ
อืม ลืมบอกบีเอาบัญชีน้องมาอยู่ว่ะ
เออบัญชี
น่ะ
นะ
ถ้าบ่บอกค่ะ
เห็นเห็นมันมีสองใบแม่นบ่
มีอันเดียว
บัญชีบ้าบัญชีกับกระดาษขาวๆกระดาษอันนี้
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะฮะ
บ่จักเลยเพราะมันจะพับไว้ไง
กระดาษเลขเขาลงได้บัดนี้ เขาเขียนไว้
อ้าวมาผ่านบ่
สวัสดีค่ะ
โอ้
ไอพี่เอี่ยมบ่
หยัง
ขอเอื้อมไม่ไปโทษหมู่เลย
อืม อู้เอาล่ะ
มันก็คืออิ่มจนขาดเขาเอื้อม ไปโทษหมู่อีก
คือคือคือเขาสดน้ำได้เว้ยอู้จนอะลงซะ
อืม
เสียตายดิ
ไปย่างตลาดก็ บ่ได้เข้า ตลาดเมืองใหม่ดอกกระเจียวหลายหลายเด้อแม่
มันก็แข็งไงทุเรียนก็บ่
ฮะ
มันอ่อน
เยอะ หืม
หรือเปล่า
ทุเรียนอ่อนบ่
อ่อนอยู่
ทุเรียนโลละแปดสิบบาท
อืม มีดเลย
เขามาขายอยู่ตลาดนัด ก็พอกินได้อยู่ อยู่เมืองใหม่ ก็หน่วยบ่ใหญ่
แต่น่าจะเหมือน
ฮะ
แต่น่าจะ
ตลาดนัดเมืองใหม่ สวัสดีค่ะคุณ พี่ชาวันน่าอร่อยจังค่ะมาเด้อค่ะมา มาซอยกันกินตำบักหุ่ง
เพราะมันอยู่ในเมืองเขามีตลาดนัดเขามีตลาดทุเรียน
อยู่ไหน
อยู่ไสอยู่เมืองอยู่แถวนั้นน่ะนะอู้
มื้อใด
เส้นอยู่ปากหั่น
มื้อใด
ทุกมื้อ
บ่
แม่นขายถูกอยู่เดะ
ก็ยังก่อตลาดยังก่อ ทำซื้อมา
อยู่วารินก็มีมันถูกกว่า
จตุจักรบ่ มาบิวมา
ปลาทุเรียนเป็นชิ้นชิ้นชิ้นขาย
เหรออืมกินด้วยกัน
มามาให้ผู้ชมเห็นหน้างามๆเนี่ย ได้อิ่มล่ะ
นอนจะบ่อุ่นดีเนาะยังบ่ทันอิ่มอยู่
ก็เลยเนี่ย
ไปไปยัง
แล้วไป
โอ้
อิ่มล่ะ
ดูดิ เดี๋ยวสองคนครับ
เบื่อพี่
โอ้ยเบิ่งดิล่ะเอาอีกอ่ะ
เหลือสองคนเฮา
เอา
ไม่ต้องรู้
สองคนนะ
กินเรียนน้อง
แล้วก็ได้
น้องน้อง
หมูกับหมูอยู่นำกันบ่ อืมพักก่อนรู้เรื่อง มาเด้อค่ะมาเด้อ จับเอ๊ะตำบักหุ่ง เนาะ
เนี่ยบ่เคยกิน
หึ
เคยไหม
เราบ่เคยกินใส่ชูรสหลาย
ข้างหน้าต้องเอาใหม่ รส นิดหนึ่ง มันหูเว้ย
บิวก็บอกอยู่ลูกแม่ค้าแม่ค้าเขาพาเฮ็ดจั่งซี้
มันจั่งแซ่บแม่นบ่
<laughs> คุณแม่ยังสวยอยู่เลยนะคะ <laughs> ลูกสาวสอง ขอบคุณค่ะยังบ่ทันมีลูกจ้ะ <laughs> หลานสาวค่ะ ชิมเบิ่ง
บำรุงสายตา
อาบิวมันบ่ค่อยกินผัก
เออแฮ่งเล่นโทรศัพท์ดูอยู่ต้องกินผักบุ้งหลายๆ
อ้อ
บำรุงสายตา ตัวบักพริกตัวนี้กับยำบักพริก
ต้องกินผักหลายๆพู้นไปตักผักบุ้งไปนั่งกินอยู่บัด มักเล่นโทรศัพท์ขึ้นจักหน่อย สายตาเสียเดะ อ๋อเกิดเพิ่งเข้ามาค่ะไม่เป็นไรค่ะ ไปไสป้าอูก็ว่าเป็นลูกสาวป้าอูเบิดนั่นล่ะผู้ใดก็ได้ ไปหา ไปหาตู่เอาลูกผู้นั้นผู้นี้เป็นลูกตั่ว ไปบอกบ่มี ไปบอกบ่มีเนาะ
อิหยังกันอยู่ดีกับหัว ยังติดฟันนะ
อืม แซ่บบ่
แซ่บ
ไปเฮ็ดเบิ่งบัดนี้
บ่ต้องใส่หมู
บ่ต้องใส่หยังโอ้เออบ่ต้องใส่หมูบ่ต้องใส่หยัง
ใส่กระทะบ่
ใส่อยู่ มาเด้อค่ะแบบแซ่บเด้อมื้อ หรือว่าหิวข้าวแรงก็บ่รู้ เพราะว่าหิวข้าวจนสั่น อั่น ข้าแต่ไป ข้าแต่ไปจัด อั่น จัดบูธสิจัดนิทรรศการมื้ออื่น จัดแล้วบัดนี้หิวจนสั่น ลืมกินข้าวเที่ยงกินแต่ข้าวเช้า
อืม
ข้าว ข้าว ข้าวนั่นไปกินข้าวเช้าตอนสิบโมงกว่าสิบโมงครึ่งลืมกินข้าวเที่ยงเลย
ก็เลยบ่อิก็เลยบ่ทันค่อยหิว
อืม ขออนุญาตอาบน้ำก่อนนะคะ ทานให้อร่อยเลยค่ะ อุตรดิตถ์ร้อนมาก อ่า อ่า เอาเลยค่ะ ตามสะดวกเลยนะคะ ปูกินแล้วก็สิได้อาบน้ำคือกัน ร้อนแรงคือกัน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ทุกท่านค่ะ เอฟ ซี เก่านำเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ใหม่ทุกท่าน บางคนบางท่านอาจจะยังบ่เคยเข้ามานะคะ ลองมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ มาทักทายกันมาคุยกันนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณใสๆ สวัสดีค่ะป้าอุมื้อนี้ลุงดาบกับยายไปไสน้อ บ่อยากบอกเลยคันหันหน้ากล้องไปอีกฝั่งหนึ่ง
ยืนจิ้มแข้วอยู่
ยืนจิ้มแขวอยู่พู้นอิ่มแล้ว อิ่มคักอิ่มแน่ คุณใสๆมากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้มีแต่เมนูผัดๆ เพราะว่า เพราะว่าไอ้ คันสิเฮ็ด อั่น ต้มยำขาหมูก็ย้านหมูบ่เปื่อย ย้านลุงดาบแห้นกระดูกหมูบ่ได้ ขาหมูบ่ได้ <coughs> ชอบคุณพิชาวันว่าชอบอู้ทำกับข้าวค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปลองทำดูนะคะ เคล็ดลับง่ายๆ ในการเฮ็ดกับข้าวเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ เฮ็ดง่ายๆกับข้าวพี่น้องบ่ต้องคิดยาก แล้วเข้ามาชมใหม่นะคะ บางคนเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปป้าอูเพิ่นก็บอกว่า แค่แค่ทำแซ่บทุกสูตรเพิ่นว่า ไปลองเฮ็ดตามนะคะ รับรองว่าแซ่บ ก็สิแซ่บขนาดเด้ มื้อนั้นแกงขี้เหล็กใส่หนังก็แซ่บแซ่บ
ก็จะกินอันนั้นแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้เขาแกงเมื่อวานนี่แบบแซ่บ
นั่นล่ะ
เมื่อวานนี้ ใส่เห็ดขอนขาว
อืมออกไป
อัน
เราที่สูง
ไปไสล่ะ
เพชร
เอาไปทีละคนล่ะบัดนี้
มันหมูไว้เนาะ
สูตรเขาที่ล่ะ อืม
ยังบอกพี่
เอามาคือ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะบ๊ายบาย เหลือผู้เดียวป้าอุ๊ชนะ